สวัสดีครับ พวกเราโรงเรียนบ้านบึงสำราญชั้นมัธยมศึกษาปีที่3วันนี้จะมา present ไข่เค็มคุณธรรมโรงเรียนบ้านบึงสำราญครับผมไข่คุณธรรมมีอะไรบ้าง1
พอเพียง
2
สุจริต
จิตอาสา
กตัญญู
ขั้นแรกนำไข่มาล้างสะอาดไปแช่ในน้ำส้มสายชูประมาณ5นาทีครับผมแล้วก็นำขึ้นมาไปคลุกกับเกลือ แล้วก็นำใส่โหลปิดฝาให้แน่นทิ้งไว้ประมาณ7วันแล้วนำไปทำรับประทานได้เลยทำอาหารรับประทานได้เลยครับ ถ้าอยากจะสั่งซื้อ ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ 064-605-5974 ครับผมไข่คุณธรรมก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ